ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อไผ่นะ วันนี้เรามาที่ร้าน Checkmate ที่ Asiatique นะ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์น้องตูนหน่อยนะ วันนี้ ก็เรารู้จักกันมาก็สิบปีแล้วนะ ก็ปีนี้ก็คบกันแปดปีแล้ว ก็กับน้องตูนนี่ผมพบน้องตูนครั้งแรก ตอนเราไปไอออกค่ายอาสาที่โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอมนะ ตอนอยู่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะ วิทยาเขตศรีราชาตอนปีหนึ่งนะ ก็เห็นน้องตูนครั้งแรกนี่ก็รู้สึกว่าคนนี้ใช่นะ ก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อผู้หญิงคนนี้ ก็จนมาถึงวันนี้ผมก็คิดว่าควรจะทำอะไรสักอย่างให้น้องตูนมีความสุขกันนะ ก็ขอเลือกวันนี้นะ เป็นวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ก็ขอทำเซอร์ไพรส์อะไรสักครั้งหนึ่งนะในชีวิตครับ ก็ ก็ <laughs> ขอบคุณครับ
แค่เพียงคนเดินดินไม่ได้ดิบดีอะไร มีแต่ใจให้เธอเท่านั้น ไม่มีอะไรเป็นพิเศษไม่มีเดือนดาวร้อยพัน แค่มีดอกไม้เท่านั้นมาให้เธอ ไม่ใช่ใครบางคนไม่มีเวทมนต์ใดๆแค่ผู้ชายที่พูดจริงเสมอ ไม่มีแก้วแหวนที่ล้ำค่าไม่มีปัญญาเลิศเลอที่มีให้
ทำอะไรกันครับเนี่ย
นี้
เธอก็เพียงลมหายใจ
จะมาสวมชุดมัสคอตนะ ชุดแมว
จะโอบกอดเธอด้วยสองมือ
ชุดแมว ทีแรกมันจะเป็นชุดหมีป่ะ
หมีมันเก่า
เปล่า
ขอแมวดีกว่า
จะมีเพียงเราสองคนตลอดไป
รอชมรอชม ปั๊บ
เธอหากว่าเธอ
หนักไม้ไผ่
โอ้โห
ยินดี
ผมพอสมควรนะ
ฉันก็มั่นใจ จะไม่ทำให้เธอต้อง
พยายามจะได้
พอได้ไหมตอนนี้น่าจะพอได้นะ
ผิดหวัง
อ่าแล้วก็
จะทำเพื่อเธอให้ถึงที่สุด
ลองใส่ดิ
จะวางชีวิตไว้เป็น
เส้นด้วยเส้นด้วยครับ
เดิมพัน
เออ
และนี่คือคำสัญญา
โอเคเดี๋ยวเราซ่อนไว้ตรงนี้แหละ
ของผู้ชายอย่างฉัน
เอาหมีวางไว้บนถังเบียร์ได้ไหมเอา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 แมวแมวไว้บนวาง
แมว
ขอรักเธอ
บนถังเบียร์ถ่ายไปได้ไหม
คนเดียว
ตกไหม
ไม่ใช่ใครบางคนไม่มีเวทมนต์ใดๆแค่ผู้ชายที่พูดจริงเสมอ ไม่มีแก้วแหวนที่ล้ำค่า
เดี๋ยวพี่พร้อมไป
ไม่มีปัญญาเลิศเลอ ที่มีให้เธอก็เพียงลมหายใจ จะโอบกอดเธอด้วยสองมือเปล่า จะมีเพียงเราสองคนตลอดไป เธอหากว่าเธอยินดี ฉันก็มั่นใจ จะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวัง จะทำเพื่อเธอให้ถึงที่สุด จะวางชีวิตไว้เป็นเดิมพัน และนี่คือคำสัญญา ของผู้ชายอย่างฉัน จะขอรักเธอ คนเดียว จะรักเธอเพียงคนเดียว
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ พูดอะไรไม่ออกไม่คิดว่า พี่ไผ่จะทำเซอร์ไพรส์อย่างนี้ ไม่ได้กะว่า จะมาเจอพี่ไผ่ ไม่ได้กะว่าวันนี้จะได้เจอ เพราะว่าวันนี้ติดต่อไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่ไผ่จะมากรุงเทพ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับความมุ่งมั่นตั้งใจ ขอบคุณทุกอย่างค่ะ
ถามมาแป๊บนึงครับ ผู้ที่พามาเป็นไงบ้างครับรู้สึก
กว่าจะ
ตอนที่พามา
กว่าจะพามาได้ครับ
กว่าจะพามาได้นะฮะ
<laughs> คิดแล้วคิดอีกว่าจะทำยังไงถึงจะพามาได้ แต่ก็เอา
เรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดขาดคนนี้นะครับ
เพื่อเพื่อนครับทำได้เสมอครับ
ไม่ใช่ใครบางคน